เยียวยาโควิดรอบสอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังตอบชัดๆนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก่อนไปฟังรายละเอียดนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามให้กันด้วยนะคะ วันนี้นะคะเป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจนะคะ เยียวยาโควิดรอบสอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ตอบชัดแล้วนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะวันที่ เก้า มกราคมนะคะ ความคืบหน้ามาตรการเยียวยาโควิดรอบสองนะคะ ล่าสุดนะคะ มีการรายงานข่าวเปิดเผยว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยจะมีในวันที่ สิบสอง มกราคมนี้นะคะ นั่นก็คือวันอังคารที่จะถึงนี้นะคะ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ จะเสนอให้ที่ประชุมพิจารณาการช่วยเหลือทางการเงินของสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะคะ อันได้แก่มาตรการพักหนี้นะคะ หรือการให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะคะ ในขณะที่สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะ ก็จะเสนอมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโควิดรอบใหม่ในพื้นที่เสี่ยง ยี่สิบแปด จังหวัดนะคะ รวมถึง ห้า จังหวัดในพื้นที่ควบคุมสูงสุดด้วย มาตรการที่จะออกมานี้นะคะ ก็จะมีทั้งการเติมสินเชื่อ และก็ดูแลหนี้ให้กับประชาชน รวมถึงธุรกิจภาคการท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบนะคะ เช่นการพักเงินต้น โดยจ่ายเฉพาะดอกเบี้ย หรือลดการจ่ายดอกเบี้ยบางส่วนเป็นต้นนะคะและส่วนที่สำคัญนะคะที่เราหลายๆคนนะคะคาดหวังหรือรอคอยตรงนี้นะคะ นั่นก็คือในส่วนของมาตรการเยียวยาประชาชนนะคะ กระทรวงการคลังกำลังพิจารณาอยู่นะคะ จะสามารถทยอยออกมาได้หลังจากออกมาตรการทางการเงินแล้วนะคะ ส่วนรูปแบบการเยียวยาครั้งนี้เนี่ยจะต้องดูแลดูให้ละเอียดนะคะ เนื่องจากลักษณะเป็นการดูแลเฉพาะกลุ่มนะคะ รวมถึงต้องดูด้วยว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดในปัจจุบันนะคะ จะยืดเยื้อออกไปนานแค่ไหนนะคะ แม้ผลกระทบจะเริ่มเกิดแล้วนะคะ แต่เศรษฐกิจยังเดินยังเดินหน้าได้อยู่นะคะ ก็จะยังไม่ปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจทั้งหมดนะคะ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ก็ยังไม่ยืนยันนะคะ ว่ามาตรการเยียวยาโควิดรอบสองเนี่ยจะออกมาในเดือนมกรานี้หรือไม่นะ แต่ว่าจะพยายามทำให้เร็วที่สุดนะคะและออกมาตามหลังมาตรการทางการเงินนะคะ
และ
ทั้งสินเชื่อแล้วก็พักชำระหนี้นะคะ แล้วก็มาตรการลดรายจ่ายออกมาแล้วนะคะ เพราะมาตรการเยียวยาต้องดูให้รอบคอบนะคะ ต้องหารือกับนายกก่อนนะคะ เสนอเข้าครม.ก่อนจะเยียวยาเฉพาะ
ส่วน
ยี่สิบแปด จังหวัด หรือว่าพื้นที่เสี่ยงหรือไม่นั้นนะคะ ก็ยังไม่มีข้อสรุปนะคะ และส่วนนี้นะคะในส่วนกรณีที่ภาคเอกชนนะคะที่ขอให้ต่ออายุโครงการคนละครึ่งออกไปอีกสามเดือนนะคะพร้อมวงเงินคนละ ห้าพัน บาทนั้นนะคะยังไม่ได้มีการพิจารณานะคะยังเป็นเพียงแค่ข้อเสนอเนาะเพราะว่ายังเหลือเวลาอยู่อีกสามเดือนนะคะหลังจากนี้ ก็ถึงจะได้ประเมินกันใหม่อีกครั้งนะคะ จากจากข้อมูลนี้นะคะเราก็สรุปกันได้ว่าการเยียวยาโควิดรอบสองนะคะรอเข้าที่ประชุมครม.ในวันอังคารที่สิบสองมกราคมนี้นะคะส่วนมาตรการที่จะนำเสนอได้ได้นั้นก็คือมาตรการพักชำระหนี้นะคะ มาตรการ ลดดอกเบี้ยนะคะแล้วก็มาตรการในการลดค่าใช้จ่ายนะคะและในส่วนที่ยังอยู่ระหว่างการพิจารณารายละเอียดมากๆนะคะนั่นก็คือการต่อโครงการ การต่อโครงการคนละครึ่งนะคะจาก ต่อไปอีกสามเดือนนะคะแล้วก็เพิ่มวงเงินเป็น ห้าพัน บาทนะคะอันนี้ยังเป็นเพียงข้อเสนอนะคะและก็อีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือเยียวยาในส่วนของภาคประชาชนนะคะเราไม่ทิ้งกันอะไรต่างๆตรงนี้นะคะยังเป็นเพียงข้อเสนอนะคะเป็นแนวคิดนะคะยังไม่ได้ถูกนำไปเสนอในที่ประชุมครม.นะคะจะเสนอในส่วนของการช่วยเหลือทางด้านการเงินก่อนนะคะเดี๋ยวเราติดตามกันนะคะวันที่สิบสองนะคะ วันที่สิบสองนี้นะคะประชุมครม.เสร็จแล้วนะคะเราอาจจะได้ข่าวดีกันนะคะอาจจะมีมากกว่านี้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราติดตามกันก็อย่าลืมนะคะกดติดตามกันไว้และกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะจะ ได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆท่านอื่นได้ฟังด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังแล้วก็กดติดตามค่ะสวัสดีค่ะ